ติดโควิดไม่ต้องปิดโรงงาน สถานประกอบการที่ทำมาตรการ Bubble and Seal ให้สำเร็จ สิ่งสำคัญอันหนึ่งที่จะต้องทำคือ การเตรียมสถานที่ดูแลกักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ที่เรียกว่า Factory Quarantine ก่อนจะทำการกักตัว เราต้องสอบถามเพื่อให้ทราบว่า ผู้ใดเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ผู้ใดเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหมายถึง คนที่ทำงานในบับเบิลเดียวกับผู้ติดเชื้อ หรืออาศัยอยู่ร่วมกับผู้ติดเชื้อ หรือมีกิจกรรมพูดคุยใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ กลุ่มนี้มีโอกาสติดเชื้อ และแพร่เชื้อให้ผู้อื่นมาก เจ้าหน้าที่อาจออกหมายให้กักตัว หรือควรให้กักตัวในสถานประกอบการ และหากจะให้ทำงานต่อ ต้องอยู่ในบับเบิลเดิมเท่านั้น ในส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ คือผู้ไม่ได้สัมผัสโดยตรงกับผู้ป่วย คนกลุ่มนี้ให้ทำงานในบับเบิลเดิม แต่ควรแยกการกินอยู่กับคนในครอบครัว โดยเฉพาะผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัว กลุ่มเปราะบาง คือผู้ที่จะมีอาการรุนแรงหากติดเชื้อ เช่น ผู้มีโรคประจำตัว เจ็ด โรค ผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ หากต้องกักตัว ควรให้อยู่ห้องแยกเดี่ยว และจะต้องมีการติดตามอาการป่วยในคนกลุ่มนี้อย่างเข้มงวดทุกวัน สถานที่ในการทำ Factory Quarantine ควรมีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง พื้นที่พักให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง จะต้องไม่แออัด สามารถรักษาระยะห่าง จัดให้มีจำนวน สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนพนักงานทั้งหมด หากทำเป็นห้องพักเดี่ยวหรือคู่จะดีที่สุด ห้ามให้ผู้ที่ทำงานต่างบับเบิลพักห้องเดียวกัน สอง เป็นพื้นที่ที่สามารถควบคุมการเข้าออกของพนักงานได้ สาม มีไฟฟ้า น้ำประปา และระบบสื่อสาร หากสามารถติดกล้องวงจรปิด จะช่วยกำกับการออกจากห้องพักได้ดียิ่งขึ้น สี่ ห้องสุขาหรือห้องน้ำต้องแยกชายหญิง และต้องมีจำนวนเพียงพอ ถูกสุขลักษณะ หากสามารถกำหนดให้ผู้ใดใช้ห้องน้ำใด จะช่วยลดปัญหาการแพร่เชื้อในกลุ่มผู้กักตัว ผู้กักตัวเมื่อใช้ห้องสุขาหรือห้องน้ำแล้ว ควรทำความสะอาดให้เรียบร้อย ห้า ห้องพักต้องระบายอากาศให้มากที่สุด ไม่จำเป็นไม่ควรใช้เครื่องปรับอากาศ หากใช้เครื่องปรับอากาศ ควรใช้แบบแยกรายห้องพัก ไม่ใช้ Central Air Condition หก มีพื้นที่ประกอบและรับประทานอาหารที่ทำความสะอาดได้ง่าย หากให้ผู้กักตัวประกอบอาหาร ควรจัดลำดับการใช้พื้นที่ประกอบและรับประทานอาหารตามบับเบิล หากแยกพื้นที่สำหรับแต่ละบับเบิลได้จะดีที่สุด เจ็ด มีพื้นที่ทิ้งขยะเป็นสัดส่วน และแยกขยะติดเชื้อ เช่น หน้ากาก กระดาษทิชชู่ ใส่ถุงขยะสีแดง ขยะเหล่านี้ควรทำลายเชื้อด้วยน้ำยาซักผ้าขาวที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เช่น อาจใช้ไฮเตอร์ความเข้มข้น หกเปอร์เซ็นต์ โดยผสมน้ำยา หนึ่ง ส่วน น้ำ สิบเอ็ด ส่วน เทลงถุงขยะติดเชื้อ จากนั้นรัดปากถุงให้แน่นก่อนนำไปทิ้ง แปด พัสดุสิ่งของหรืออาหารที่นำเข้าจะต้องวางในจุดที่กำหนด เพื่อทำความสะอาดก่อนมอบให้ผู้กักตัว พื้นที่กักตัวภายนอกโรงงาน เราสามารถใช้แนวทางเช่นเดียวกับการจัดเตรียมสถานที่กักตัวในโรงงาน แต่ต้องเพิ่มเติมเรื่องการเดินทาง และรถรับส่งระหว่างที่ทำงานและที่พัก โดยโรงงานและสถานที่กักตัวจะต้องไม่ไกลเกินไป และมีการควบคุมการเดินทางอย่างเคร่งครัด นอกจากนั้น การเดินทางต้องแยกกลุ่มเดินทางตามบับเบิ้ลไม่ให้ปะปนกัน สถานที่กักตัวจะต้องสามารถแยกพื้นที่ของผู้อยู่อาศัย ไม่ให้มีการปะปนของคนที่มาจากต่างบับเบิ้ลหรือต่างโรงงาน มีการควบคุมการเข้าออกของพนักงานระหว่างพักได้ตลอดเวลา และมีคนทำหน้าที่ควบคุมคนเข้าออกและรักษาความปลอดภัย หลังจากเตรียมสถานที่ตามที่กล่าวมาข้างต้น ผู้ประกอบการจะต้องดำเนินการเพิ่มเติมดังนี้ หนึ่ง จะต้องจัดเตรียมสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต ทั้งอาหาร ยารักษาโรค อุปกรณ์ซักล้าง ให้เพียงพอต่อการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน สอง ติดต่อหาร้านค้าส่งอาหารแบบประจำ หรือหากมีพื้นที่เพียงพอ จัดหาร้านค้าที่มีราคาย่อมเยา มาเพื่อบริการผู้กักตัว สาม จัดหาอุปกรณ์ หน้ากากอนามัย เฟสชิลด์ เจลแอลกอฮอล์ หรือ พี พี อี สำหรับผู้ที่ต้องจัดการดูแลผู้สัมผัสเสี่ยง สี่ จัดหา Antigen Test Kit เพื่อตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่มีอาการ นอกจากนี้จัดหาเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย และออกซิมิเตอร์ หากพบผู้มีอาการมาก ห้า จัดทำระเบียบคู่มือการกักตัว เน้นหนักการรักษาระยะห่าง การทำความสะอาด และการอยู่ร่วมกัน หากเป็นพื้นที่กักตัวภายนอกโรงงานร่วมกับโรงงานอื่นๆ จัดคณะกรรมการบริหารจัดการ Community Quarantine เพื่อแบ่งหน้าที่ในการจัดการดูแลพนักงานของแต่ละโรงงาน และเรื่องส่วนรวมต่างๆ โดยใช้การสื่อสารที่ไม่ต้องพบกันมาก เช่น การใช้โซเชียลมีเดีย หรือ เทเลคอนเฟอเรนซ์ ผู้กักตัวก็ต้องเตรียมความพร้อมตนเอง โดยผู้กักตัวจะต้องเตรียมเครื่องใช้ส่วนตัวต่างๆ เช่น เสื้อผ้า ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ยารักษาโรคประจำตัว ผู้สัมผัสที่มีความกังวลเรื่องอื่นๆ เช่น ห่วงกังวลเรื่องไม่มีคนดูแลคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงานและผู้ประกอบการควรให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งชี้ให้เห็นความเสี่ยง หากยังอยู่กับคนในครอบครัว โอกาสที่คนที่เขารักอาจได้รับเชื้อ หากไม่กักตัวให้ดี ผู้ประกอบการต้องมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบซักซ้อมทำความเข้าใจการใช้ชีวิตใน Factory Quarantine เพื่อให้สามารถอยู่ได้อย่างสบายมากขึ้น การกักตัวของผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ผู้สัมผัสยังสามารถทำงานได้ และอาจได้รับสวัสดิการพิเศษต่างๆ ในระหว่างกักตัวด้วย แต่หากมีการฝ่าฝืนการกักตัว หรือปฏิเสธการกักตัว อาจดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง งดจ่ายค่าจ้าง และแจ้งงดสิทธิสวัสดิการทุกชนิด รวมทั้งประกันสังคม สอง แจ้งผู้นำชุมชน อสม และร้านค้าในบริเวณนั้น ถึงสถานะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงของพนักงานที่ฝ่าฝืนการกักตัว สิ่งสำคัญในการดูแลผู้สัมผัสระหว่างกักตัว เมื่อพบผู้แสดงอาการบ่งชี้การติดเชื้อ เช่น ไข้ ไอ ท้องเสีย จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส หรืออาการอื่นๆที่สงสัยติดเชื้อ ให้ตรวจ Antigen Test Kit ทันที และหากผลเป็นบวก ให้ส่งตัวเข้า Factory Isolation หรือ Home Isolation ได้เลย หากผลเป็นลบ ให้ตรวจซ้ำอีกครั้งหลัง ห้า วัน เมื่อกักตัวครบกำหนด ผู้ที่กักตัวห้องเดียวกัน หากทุกคนไม่มีอาการ ให้ตรวจด้วย Antigen Test Kit ในวันที่ เจ็ดถึงสิบ หากพบว่าทุกคนให้ผลลบ ให้ตรวจอีกครั้งราววันที่ สิบสองถึงสิบสี่ หากยังพบว่าทุกคนในห้องให้ผลลบ สามารถให้คนในห้องออกจากการกักตัวได้ เมื่อครบ สิบสี่ วัน สามารถดาวน์โหลดคู่มือการบริหารจัดการได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลย